อัยการสูงสุดเนี่ยมีการนัดฟังคำสั่งฟ้องของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งวันนี้เป็นโควิดก็เลยส่งทนายความเนี่ยไปขอเลื่อน ทางด้านของอัยการสูงสุดนะครับแต่ว่าทางด้านของอัยการสูงสุดเขาก็มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะมีความเห็นสั่งฟ้องนายทักษิณทุกข้อกล่าวหานะครับแต่ว่ายังไม่สามารถยื่นฟ้องได้ทันทีเพราะว่าวันนี้เจ้าตัวเนี่ยเขายื่นใบรับรองแพทย์อ้างว่าติดโควิดนั่นเองครับซึ่งวันนี้คุณประยุทธ์นะครับ เพชรคุณเป็นโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดครับก็บอกว่ารายละเอียดในใบรับรองแพทย์ของคุณทักษิณเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะว่าเป็นโรงพยาบาลไหนคือนักข่าวถามว่าใบรับรองแพทย์ที่ตรวจโควิดเนี่ยเป็นโรงพยาบาลไหนถ้าเป็นโรงพยาบาลในเครือของคุณทักษิณ อาจจะมีการช่วยเหลือกันหรือเปล่านะครับในการที่ ออกใบรับรองแพทย์ให้ว่าติดโควิดเนี่ยแต่คุณประยุทธ์นะคุณประยุทธ์ก็บอกว่าไม่ว่าจะ รายละเอียดของใบรับรองแพทย์จะเป็นยังไงเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยอัยการสูงสุดก็มีการสั่งฟ้องไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้นะครับซึ่งจากวันนี้นับไปอีกประมาณเกือบครึ่งเดือนเนี่ยวันที่ 18 มิถุนายนนะครับอัยการสูงสุดจะนัดคุณทักษิณมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการเลื่อนนะแล้วก็นักข่าวก็ถามว่าคุณทักษิณเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอความเป็นธรรมได้อีกหรือเปล่านะครับคุณประยุทธ์ก็บอกว่าทำได้นะครับตราบใดที่ยังไม่ส่งฟ้องและยังอยู่ในระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยและกฎหมายซึ่งอยู่ในดุลพินิจของอัยการสูงสุดว่าจะพิจารณาหรือไม่แต่บนพื้นฐานเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงไม่ใช่การประวิงเวลานะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้ตราบใดที่ ยังไม่มีการส่งตัวคุณทักษิณ ไปที่ศาลเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้ต้องหาอยู่นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อจะเปลี่ยนแปลงเป็นจำเลยก็ต่อเมื่อฟ้องต่อศาลแล้วเท่านั้นนะครับไปฟังเสียงของคุณประยุทธ์เพชรคุณกันหน่อยครับ
บัดนี้นายอำนาจเกียรติเจริญรักษ์อัยการสุดได้ตรวจพิจารณาสำนวนและมีคำสั่งคดีนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 โดยสั่งฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 112 คำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ 41 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2519 ข้อ 1 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 มาตรา 3 มาตรา 14 วงเล็บ 3 พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 มาตรา 8 วันนี้ พนักงานอัยการไม่สามารถยื่นฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรต่อศาลได้เนื่องจาก พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรไม่ได้มาพบพนักงานอัยการตามกำหนดนัด โดยได้มอบอำนาจให้ทนายความมายื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำสั่งของพนักงานอัยการออกไปเป็นวันที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา พร้อมแนบใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าป่วยเนื่องจากติดโควิด โดยแพทย์ให้หยุดพักเพื่อสังเกตอาการ 7 วันนับตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ซึ่งนายวิพุทธบุญประสาท อัยการพิเศษฝ่ายคดียา 8 ในฐานะหัวหน้าพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีโดยได้รับมอบหมายจากท่านอัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้พิจารณาคำร้องที่ผู้รับมอบอำนาจของพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรนำมายื่นแล้วเห็นว่า เหตุขอเลื่อน เนื่องจากอาการป่วยเพราะติดโควิดโดยหมอให้พักสังเกตอาการถึงวันที่ 3 มิถุนายน จึงอนุญาตให้เลื่อนไป เป็นวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาเพื่อให้ ประธานโทษ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาเพื่อนัดให้กับ พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรมาพบอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลต่อไป นั่นคือสาระสำคัญโดย สรุป ที่ทางท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งเกี่ยวกับคดีนี้ นะครับก็สรุปก็คือท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องทุกข้อกล่าวหาและนัดให้มาพบพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดียา 8 เพื่อยื่นฟ้องต่อศาลในวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2567 นะครับก็นี่คือข้อเท็จจริงโดยสรุปที่ทางงานโฆษกได้แถลงพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้